อีกสามครั้งครับ ครั้งนี้จะโอ้โหผมได้อีกเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับโอ้ตอน เราก็อยู่กับเกมแมวแปะนะครับ ผมมีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กับหนึ่งบาทนะครับ ขอเบ็ดครั้งละห้าสิบนะครับ เริ่มกดกันเลยครับ เบ็ดแรกก็ได้ยี่สิบสี่บาทนะครับ ผมก็ขอกดออโต้ก็แล้วกันครับสิบกดนะครับ หนึ่ง ได้สิบหกนะครับสิบหกบาทไปเรื่อยๆนะครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับนี่แมวที่สามจะได้ไหมครับแมวที่สามไม่ได้ครับผม ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ ได้สามสิบสองบาทนะครับไปกันต่อครับ ผมใช้ทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กับกดครั้งละห้าสิบ มันก็ต้องเสี่ยงกันครับอยากจะได้มากก็ต้องกดเสี่ยงมากครับอยากจะได้น้อยก็ต้องกดน้อยครับมีทุนเท่าไหร่ก็กดตามที่เรามีอยู่นะครับอย่าไปกดมากมายครับเกมนี้แตกง่ายครับ ผมอยากลองดูครับว่าแตกง่ายจริงๆหรือเปล่า ว่าจริงหรือโม้ครับลองดูกันต่อไปครับ ขอกดนะครับ ตอนนี้ขอกดเองก่อนแล้วกันครับ ผมขอกดเองนะครับหนึ่งครับขอกดไปเรื่อยๆนะครับกดไปอีกครับ ได้สิบหกบาทนะครับ ลงทุนห้าสิบได้สิบหกบาทครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆครับกดกันต่อครับกดกันต่อครับ ใจเย็นนะครับกดกันต่อไปครับ ครับไปกันเรื่อยๆครับ กดไปครับ แล้วก็กดต่อไปครับ ลองกดไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆลุ้นแมวครับตอนนี้แมวที่สามจะได้หรือไม่ครับไม่ได้อีกแล้วครับเหมือนอย่างที่ว่าครับต้องใจเย็นๆนะครับไปนะครับตานี้ได้ ยี่สิบสี่บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ สิบหกบาทนะครับ เหลือห้าร้อยนะครับตอนนี้ผมเหลือทุนอยู่ห้าร้อยแล้ว ได้มาเก้าสิบหกบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทกับเจ็ดสิบสตางค์นะครับกดกันต่อไปครับกดไปเรื่อยๆนะครับ ทุนเริ่มเล่นของผม หนึ่งพันห้าร้อย กับหนึ่งบาทนะครับกดกันต่อครับ โอ้ยแถวแรกครับได้แปะมาเลยครับเท่าไหร่ครับโอ้ยผมได้หกร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ ได้มาหกร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้รวมเป็น หนึ่งพันหกสิบห้า บาทนะครับ หนึ่งพันหกสิบห้า บาท ไม่รีรอครับเราก็กดกันต่อไปครับชักจะเมื่อยมือแล้วครับผมขอกดไปที่ออโต้ สิบครั้งก็แล้วกันครับ ไปครับไปกันต่อครับแมวสองครับแมวสามจะมาไหมครับจะมาไหมครับไม่มาครับผมเอาไปก่อนครับยี่สิบแปดก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่อยๆครับตอนนี้ทุนยังอยู่ แปดร้อยแปดสิบสามบาทแล้วนะครับตอนนี้ครับปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ ไปนะครับกดกันต่อไปครับ ไปกันต่อครับ แมวหนึ่งมาแมวสองมาแมวสาม แมวสามมาครับโอ้โห ไปกันนะครับตอนนี้เราได้ free spin นะครับสิบครั้งนะครับ ลุ้นเงินกันครับผมกดทีละห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ทุนยังอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทนะครับดูครับว่าผมจะได้เท่าไหร่ในสิบ free spin นี้นะครับไปครับครั้งที่หนึ่งครับ ผมได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะครับนี่แค่ครั้งที่หนึ่งนะครับผมลงทุนไปแค่ห้าสิบบาท นะครับในการกดหนึ่งครั้งไม่รีโหลครับครั้งที่สองครับไปครับ ลุ้นครับโอ้โหผมได้เก้าร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับนี่แค่ครั้งที่สองนะครับ ถ้าจำกันได้นะครับผมลงทุนไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กับหนึ่งบาทนะครับนี่ไปครั้งที่สามนะครับผมได้มาสามร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วนะครับ หนึ่งพัน กว่าบาทครับไปกันเรื่อยๆครับไปกันเรื่อยๆครับเหลืออีกหกตานะครับหกครั้งนะครับกดกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆตอนนี้ผมได้กำไรแล้วครับผมได้กำไรแล้วครับผมลงทุนไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กับหนึ่งบาทนะครับ ผมได้กำไรแล้วครับตอนนี้ ยังเหลือห้าตาที่กดนะครับโอ้ยแล้วก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆนะครับ นี่ผมได้เก้าสิบบาทนะครับ ยังถือว่าโอเคนะครับผมได้มาตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาทแล้วนะครับกับทุนผมที่ตอนนี้ที่ยังอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทนะครับนี่ก็บวกอีกหนึ่งร้อยแปดบาทเหลืออีกสามครั้งนะครับอีกสามครั้งครับ ครั้งนี้จะโอ้โหผมได้อีกเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับโอ้ตอนนี้ผมก็มี สองพันแปดร้อยยี่สิบหก บาท ไปอีกครับ ได้มาอีกเจ็ดร้อยครับโอ้โหผมได้มาอีกเจ็ดร้อยครับตอนนี้ ตอนนี้ครับบวกเห็นเห็นนะครับบวกอยู่เห็นเห็นนะครับไปครับครั้งสุดท้ายครับผมได้มาอีกสามร้อยแปดสิบบาทนะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่เท่าไหร่ครับคำนวณดูนะครับมีเท่าไหร่ครับ สามพันเก้าร้อยหก บาทบวกกับทุน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทครับ วันนี้ผมงงพอแค่นี้ก่อนครับผมได้กำไรมาเยอะเลยครับวันนี้ครับจากที่มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับที่ผมลงทุนไว้ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ